สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟัง วิธีการอัปเกรดทักษะการเทรดของคุณให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ภายใน 6 เดือนนะครับ เลิกเสียเวลา 3-5 ปีในการลองผิดลองถูกนะครับ นี่คือวิธีอัปเกรด ทักษะการเทรดของคุณให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ภายใน 6 เดือนนะครับ ผมไม่ได้คิดเองนะครับ <laughs> เอามาจากนี้นะครับ มาจากทวีตของคุณ Money Trade Edge นะครับ ก็บอกว่านักเทรด 90% นะ เสียเวลา 3-5 ปีครับ ในการทำสิ่งที่ ผิดพลาดนะครับ สิ่งที่ผิดนะครับ นี่คือวิธีการเปลี่ยน การเทรดของคุณ ภายใน 6 เดือนนะครับ ผมก็เติมไปว่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ สนใจมีลิงก์ใต้คลิปนะครับ ถ้าอยากจะอ่านต้นฉบับนะครับ วิธีการเปลี่ยนครับ แนวทางการเทรดของคุณนั้นให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นภายใน 6 เดือนกันเลยครับ 1. สร้างกลยุทธ์ของคุณฮะ 2. ตัดสิ่งไม่จำเป็นออก 3. บริหารความเสี่ยงครับ 4. เป็นนักเทรดที่ เทรดแบบ sniper ครับ ไม่ใช่นักเทรดแรมโบ้นะฮะ 5. วางแผนการเติบโตของคุณครับ 6. คุณต้องมีวินัยครับนะ แล้วก็ 7 จงเป็นเวอร์ชั่น ที่ดีที่สุดของตัวเองครับเนี่ยนี่เป็น 6 แนวทางครับที่จะอัปเกรด ทักษะการเทรดคุณให้ สูงสุด ภายใน 6 เดือนครับ แทนที่จะเป็น 3-5 ปีเหมือนคนอื่นนะครับ สร้างกลยุทธ์คืออะไรครับ เขาแนะนำให้คุณเนี่ย ทุ่มเทเวลาครับนะ4 ชั่วโมงต่อวันครับ 2 ชั่วโมงในการเรียนรู้การเคลื่อนไหวราคานะฮะ ทดสอบระบบย้อนหลัง 1 ชั่วโมงครับ แล้วก็ 1 ชั่วโมงในการปรับปรุง Edge ของคุณครับนะฮะ จงมีความคงเส้นคงวาครับ ฝึก 1 ชั่วโมงต่อวันดีกว่าฝึก 5 ชั่วโมง สัปดาห์ละครั้งนะครับ จงฝึกทุกวันนะครับ 4 ชั่วโมงต่อวันนะ 2 ชั่วโมงเนี่ยแบ่งไปกับการเรียนรู้การเคลื่อนไหวราคานะครับ 1 ชั่วโมงหมดไปกับการทดสอบระบบย้อนหลังครับ แล้วก็ 1 ชั่วโมงในการปรับปรุง ความได้เปรียบของคุณนะฮะ ขอบก็คือความได้เปรียบ edge จากภาษาอังกฤษนะครับ 2 คือตัดสิ่งไม่จำเป็นออกครับนะฮะ ลบ indicator ครับ เส้นทุกสิ่งที่ทำให้คุณสับสนนะฮะ แล้วก็โฟกัสไปที่ 1 ระบบครับ หรือ หน้าเทรดเนี่ย setup แค่ 1-2 หน้าเทรดเท่านั้นฮะ จงเป็นผู้เชี่ยวชาญครับใน 1 setup ดีกว่าการเป็นนักเทรดที่โอ้โหมี setup เป็น 10 นะฮะ เชี่ยวชาญรู้ลึกรู้จริงแค่หน้าเทรดเดียวก็ มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ถ้าคุณอยากจะมี performance สูงนะ โฟกัส ให้เชี่ยวชาญเพียงแค่หน้าเทรดเดียวให้ได้ครับนะฮะ ระบบเดียวหน้าเทรดเดียวครับ เอาให้ได้ก่อนครับ แค่นี้ฮะ รู้ลึกรู้จริงมากกว่าการเป็นเป็ดนะครับ 3. การบริหารความเสี่ยงจะช่วยคุณได้เสมอนะครับ คุณต้อง มีการกระจายความเสี่ยงครับ1นะแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมเรียนรู้ครับ อย่าเพิ่งรีบรวยนะครับ ถ้าคุณอยากจะเก่งนะ อย่ารีบรวยครับ ถ้าคุณรีบรวย คุณก็จะละเมิด ความเสี่ยงครับ ด้วยการ all in ด้วยการรีบรวย แล้วก็ด้วยการเทรดแบบนักพนันครับ อันตรายครับ คุณต้องเรียนรู้ที่จะ เอาตัวรอดได้ก่อนครับ รอดก่อนครับ ในช่วงเวลาที่คุณยังอ่อนแออยู่ คุณยังประสบการณ์น้อย พัฒนาทักษะของการเอาตัวรอดได้ก่อนครับ ด้วยการแบ่งเงินซื้อให้เหมาะสมครับนะ เสี่ยงไม่เกิน 1% ของเงินทั้งพอร์ตครับ แต่ละครั้งนะ วางแผนความเสี่ยงต่อการเทรดครับ ศึกษาเรื่องของ win rate เรื่องของ risk reward ratio นะฮะ นักเทรดที่มีระบบธรรมดาครับ แต่ว่า บริหารความเสี่ยงได้ดีนั้นจะชนะนักเทรดที่ ใช้ระบบที่ดีที่สุด แต่ว่าไม่มีการบริหารความเสี่ยงนะครับ เรื่องของ win rate นะครับ เล่มนี้มีนะครับ เล่มที่ชื่อว่านะฮะ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะครับ win rate ก็มีครับ มี edge ด้วยครับ ความได้เปรียบนะ เล่มนี้มีนะฮะ ต่อมาครับ จงเป็นนักเทรดที่ มี mindset sniper ครับนะฮะ ผมแปลจากอังกฤษนะ เขาใช้มือปืนซื้อขาย <laughs> ไม่ใช่มือปืนกลนะ คือจงเป็นนักเทรด sniper ไม่ใช่นักเทรดแรมโบ้ครับ sniper คืออะไรครับ เน้นคุณภาพครับ รอจนกระทั่งจังหวะที่ มันเข้าแผนแล้วก็ลงมือทำครับ แต่มือปืนกลนะครับ ลงสนามครับ ไม่มีการรอครับ บุกอย่างเดียวครับ คิดจะเดินหน้าฆ่าให้ตายครับ เน้นปริมาณครับ แต่ว่าไม่เอาคุณภาพครับ แตกต่างกันครับ นักเทรด sniper นั้นเน้นคุณภาพ แต่ไม่เอาปริมาณครับ นักเทรดปืนกลนั้นจะเป็นเน้นปริมาณครับ แต่ไม่เอาคุณภาพนะครับ แตกต่างครับ ถ้าคุณอยากจะ มี performance ที่ดีภายใน6เดือนนะ เรียนรู้ที่จะ เน้นคุณภาพครับนะฮะ มีการวางแผนที่ดีครับ แล้วก็ทำตามแผนทำตามกฎนะครับ อย่าเทรดสเปะสปะ อย่ามั่วครับนะฮะ จำเสมอว่าเนี่ยคุณจะต้องมี 1 ระบบครับ เชี่ยวชาญ 1 ระบบนะ แล้วก็ หน้าเทรดไม่เกิน 2 ครับเท่านั้นพอครับ ให้รู้ลึกรู้จริง วางแผนให้ดีครับว่า จังหวะซื้ออยู่ตรงไหน buy signal คืออะไร sell signal คืออะไรนะครับ position size ให้ถูกต้อง ในนักตัวรอดแล้วก็ทำตามแผนครับนะฮะ นักเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่นะครับล้มเหลวเพราะว่าพวกเขาคิดว่ายิ่งเทรดมากยิ่งเทรดถี่เนี่ยยิ่งกำไรมากขึ้นผิดครับ เพราะว่า คุณ เป็นคนที่ไร้ประสบการณ์ครับ ยิ่งไร้ประสบการณ์นะยิ่งความรู้น้อยนะฮะ แต่ดันไปขยันเนี่ยเละเทะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนครับนะฮะ โง่แต่ขยันเนี่ยพังครับนะฮะใช่ไหมฮะ โดนกำจัดทิ้งมาฮะนี่เป็นเรื่องจริงที่อยู่ในธรรมชาติทุกอย่างนะครับ ต่อมาข้อ 5 ครับ จงวางแผนการเติบโตของคุณฮะ มองเกมยาวนะครับ เริ่มต้นที่อะไรครับ ที่การพัฒนาทักษะนะครับ พัฒนาสะสมประสบการณ์นะ ตัวเงินไว้ก่อนครับ เงินไว้ก่อน เรียนรู้ที่จะทำตามกระบวนการที่สุดก่อนฮะ นะฮะเรียนรู้ที่จะเชี่ยวชาญในระบบเทรดเดียว เชี่ยวชาญในหน้าเทรดเดียวให้ได้นะครับ เชี่ยวชาญเรื่องการบริหารความเสี่ยงให้ได้นะครับ เอาตัวรอดให้ได้ก่อนทำตามแผนให้ดีสุดก่อนครับ ถ้าคุณมีทักษะที่ดีเยี่ยมครับ คุณมีกระบวนการที่ดีเยี่ยมนะ มีประสบการณ์ที่มากพอที่ควรค่านะ เงินตามเองครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมบันทึกการเทรดนะครับ จงพิมพ์ แล้วก็ Copy การเทรดที่ประสบความสำเร็จครับ เอามาเรียนรู้ครับนะ หนังสือที่เขียนโดยนักเทรดที่สำเร็จนะครับ ผมแนะนำเนาะ คิดและเทรดอย่างแชมป์ของพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่ครับ เรียนรู้ครับฮะแล้วก็ หนังสือความลับระบบเทรดก็ดีเช่นกันนะครับ เอามาอ่านก็อ่านซ้ำๆย้ำๆครับนั่นแหละครับ มันจะทำให้คุณได้ แนวทางที่ถูกต้องจากคนสำเร็จจริงๆครับ แล้วก็บันทึกการเทรดเพื่ออะไรครับ เพื่อเรียนรู้ ความผิดพลาดคุณเองครับนะฮะ บันทึกการเทรดจะทำให้คุณเก่งขึ้นครับ การเรียนรู้จากการผิดพลาดทำให้คุณเก่งขึ้น คุณต้องดีขึ้นกว่าเดิมครับนะใช้เวลาในช่วง ทุกช่วงเวลาทุกวันในการพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ 6นะครับ จงมีวินัยครับ จงมีวินัย จงมี mindset ที่ดีครับในการเทรด ไม่ว่าจะเป็น มีวินัยสร้างความมั่นใจ มีความอดทนในการเทรดนะครับ ถ้าคุณมีวินัยนะ มีความมั่นใจเนี่ย มีความอดทนนั้น โอกาสชนะสูงมาก เพราะว่าทักษะ เรื่องของวินัย ความอดทน ความมั่นใจนั้น โอเคละ ความมั่นใจ มือใหม่มี แต่ว่าวินัยเนี่ยกับความอดทนนั้น น้อยกว่านักที่เพราะว่า วินัยความอดทนนั้น ไม่ใช่สิ่งที่ จะติดตัวเรามาแต่เกิดนะครับ ต้องสร้างขึ้นมาครับใครสร้างได้นะครับคนนั้น จะมีศักยภาพมากพอที่จะ สำเร็จได้แน่นอนนะครับ สุดท้ายข้อ7ครับ จงเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณเองครับ ด้วยการทำ6เรื่องนะครับ ให้ดีขึ้นด้วยครับไม่จำเป็นต้องแบบ โตก้าวกระโดดนะเพียงแค่ ดีขึ้น วันละ 1% ครับมันจะทบต้นทบต้นไปเรื่อยจนกระทั่งคุณมีทักษะที่ ดีกว่านักเทรด 90% แน่นอนแค่คุณทำ6เรื่องเนี่ยฮะ ก็เป็นไอเดียนะครับในการเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ